สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม
Okay.
Free Fire อีกแล้วนะครับผม โอ้ แม่ตึงเกิน อืม อืมเน็ตหลุดโอ้โหเรียบร้อยนิ่มๆแนวผม เกินเน็ตเกิน ก็สมัครไม่ได้นะไม่รู้เป็นอุ๊ยเรียบร้อยหัวแตกว่ะ อีโคตรโหดกดไลค์ให้เลย เอาว่ะอืมแตกหนึ่ง แตกสอง
First blood.
โอ้โหเน็ตวิ่งสองร้อยกว่าไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย เอาเจออือหือโคโน่ โคโน่โคโน่โคโน่อุ้ยเรียบร้อยนิ่มๆเอาว่ะอืมเพื่อนเจาะไอ้วอลเลยเพื่อน เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะยังไงยังไง เอาตัวนั้นไม่ยิงเอายิงเรียบร้อยนิ่มๆนะครับผม ตัวไม่รู้ อืมเรียบร้อยนิ่มๆนะครับผม ตัวหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับ อือหือ ไม่ล็อกเป้าด้วยนะ แม่ ถ้ามันไม่ ไม่ล็อกเป้า เรียบร้อยนิ่มๆซ้ำคิวให้เพื่อนก่อนอุ๊ยตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง เรียบร้อยนิ่มๆนะครับผม โอ้เน็ตผมโคตรเอาเรื่องเลยเน็ตแปดเก้าร้อยเลยครับ แบบนี้จะเล่นไลฟ์สดได้ไหมเนี่ย อันนี้มันเพิ่งวันที ยังไม่ถึงยี่สิบเลยนะเน็ตก็เริ่มกากแล้วนะฮะ โอ้โหอุ๊ยเรียบร้อย โอ้ไม่มีขอนี่แบบ ระเบิดสูตรอีกนะครับ อือหือ ยาก่อนนะครับ พันเลือดพันหนองไปก่อน ยังไงมันจะขึ้นมาชาร์จแล้วนะครับ ผมก็รอมันเหมือนกัน ขึ้นมาไหม จะขึ้นมาชาร์จหรือจะไม่ขึ้นมาชาร์จกันแน่ มันไม่ขึ้นมาชาร์จแล้วนะครับ ร่วงหนึ่ง อืม เรียบร้อย
เพื่อนอยู่ฝั่งนี้เพื่อนเหรอ
เพื่อนอยู่ฝั่งนี้ ฮัลโหล โอเค อืม เรียบร้อยนะครับผม นิ่มๆ โอ้โห ก็นะครับสำหรับคลิปนี้หรือวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรหลายนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม
Okay.